สวัสดีครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ก็มีโอกาส ได้มา รีวิว ปืนลูกโม่นะครับนี่ฮะ ขนาดลำกล้องสี่นิ้วนะครับผม ลำกล้องสี่นิ้ว แล้วก็เป็นปืนที่นิยมใช้ใน อ่าราชการส่วนมากทั่วไป ขนาดโม่นี่ก็ คือ คนนิยมใช้กันมากอ่ะเพราะว่า ใช้งานง่ายไม่ ไม่ อะไรเขาเรียกอะไรไม่ขัดลำเป็น ที่นิยมของพวก เก่าๆหน่อยอะไรประมาณนี้ครับจะนิยมขนาดลูกสามแปดก็จะเป็นลูกขนาดนี้นะ นี่ครับ มีหลายแบบนะครับก็จะมีหัวระเบิดหัวอะไรเหมือนกัน การพกพาเนี่ยก็ นี่อันนี้เป็นปืนของเพื่อนผมเองนะ มีทะเบียนถูกกฎหมายนะผม เนี่ยครับ Made in ยู เอส เอ ส่วนที่รุ่นที่เขานิยมใช้กันเลยก็จะเป็นพวกสมิธนะครับผม มีหลายยี่ห้อนะครับที่เขา ใช้กันนะครับผม นี่ครับ โม นี่ครับเอามาให้เพื่อนๆดูได้เฉยนะอันนี้เป็นปืนของจริงนะครับผม ลูกโม่ใช้ง่ายใช้การง่าย นิยมใช้ในราชการทั่วไป แต่ผมไม่ได้ยิงให้ดูนะครับผมเอามาให้ให้ดูเฉย เป็นเพื่อการศึกษาแล้วก็ เรียนรู้เท่านั้น เหมาะมือมากครับน้ำหนักดี เนี่ยครับ จำไว้ครับจับปืนนิ้วต้องอยู่นอกกรงไกทุกครั้งจะมีกระสุนหรือไม่มีก็ช่าง จงคำนึงถึงปืนไว้เสมอว่าปืนมีลูกนะครับต้องคิดแบบนี้ตลอดนะอันตรายนะครับผม การถอดโม่อะไรก็ง่ายเพียงแค่ดัน นี่ครับออกมาแล้ว ง่ายครับ อีกอย่าง มือปืน ชอบใช้เพราะอะไร อันนี้ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ก็ไม่คิดเห็นส่วนตัวหรอก มาตรฐานเลยชอบใช้เพราะว่าไม่ทิ้งปลอกเวลายิงแล้วเป็นแค่การเรียนรู้นะเป็นแค่การเรียนรู้ไม่ได้ อ้างอิงอะไรทั้งสิ้นนี่ครับ บางคนชอบยิง จับปืนยังไงครับสองนิ้วไม่ใช่สองมือ แล้วก็หนึ่งมือผมว่าโหดดีนะสำหรับ ลูกโม่มันจะมีอีกที่เขา นิยมใช้คือสามห้าเจ็ด อันนั้นก็ โหดเหมือนกันแต่ก็ ต้องมี เงินไม่พอต้องมีบารมีด้วยถึงจะได้ครอบครองนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับการรีวิวปืนจุดสามแปดนะฮะ จะมีสามแปดซูเปอร์อย่างนึงคือนั่นเป็นเป็นแมกกาซีนแต่นี้เป็นปืนลูกโม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึง วิธีการยิงปืนลูกโม่เนี่ย เวลาเรายิงเนี่ยจับสองมือเนี่ยอย่าให้นิ้วโผล่มาทางนี่นะครับ ตรง รังเพลิงนะฮะตรงที่กระสุน
อะไรหรอกก็แค่นิ้วขาด
ใช่ พี่เขาบอกว่านิ้วขาดอันนี้เรื่องจริงนะทดสอบกันมาแล้วอย่าพยายามนิ้วเนี่ยอยู่ด้านเนี้ย เนี่ยหน้าโม่เนี่ยครับอ่าเขาเรียกอะไรเขาเรียกหน้าโม่ภาษาศัพท์ปืนเขาเรียกอะไร เนี่ยครับห้ามโผล่อย่างนี้เลยกับเวลา ปืนทำงานกลไกเนี่ย ความแรงของรีคอยปืนเนี่ยจะมีแก๊สออกตรงนี้ มีเขาเรียกอะไรถ้าเอาใจง่ายจะมีไฟดินปืนขับออกตรงนี้ สามารถทำอันตรายต่อนิ้วได้นิ้วขาดได้นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะเป็นการเรียนรู้นะ เบื้องต้นเบื้องต้นการใช้อาวุธปืนนะฮะของสำหรับปืนลูกโม่ เนี่ยครับอย่านิ้วนิ้วอย่าออกไปเด็ดขาดนะฮะการยิงปืนลูกโม่จำไว้นะครับ ผมว่าน้ำหนักดีนะผมยังชอบเลยเนี่ย โอเคเลยล่ะ โอเคครับ ก็ขอจบอีกครั้งหนึ่งแค่นี้แหละมาเสริมนิดนึงเริ่มพูดตะกี้ไป สวัสดีครับ